รสองพันสอง รอ กองร้อยอาสากำลังพล สามสิบห้า นาย ติดตามแก้ไขสาธารณภัยในพื้นที่รับผิดชอบร่วมกับนายธงชัย น้องเล็กผู้ใหญ่บ้าน และชาวบ้าน สิบ คน ณ คลองชวดหัวกรดหมู่ที่ ห้า ตำบลดงกระทงยาม อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรี ความยาวคลอง แปดพัน เมตร ช่วยช่างพัฒนาสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยดำเนินการขุดลอกความคืบหน้าที่ปฏิบัติได้ สามพันหกร้อย เมตร โดยร่วมมือกับชาวบ้านตัดกิ่งไม้ ที่ใช้ประโยชน์ได้ดำเนินการปลูกหญ้าแฝกในริมคลอง สองพัน ต้น ประชาชนได้รับผลประโยชน์ในพื้นที่หมู่ที่ หนึ่ง หมู่ที่ สาม ตำบลหาดยาง หมู่ที่ ห้า หมู่ที่ เจ็ด ตำบลดงกระทงยาม จำนวน สี่ร้อย ครัวเรือน จำนวนประชากร หนึ่งพันสองร้อย คน พื้นที่ทำการเกษตรประมาณ สองพัน ไร่ นอกจากนี้กำลังพลจากรสอง รอ โอกาสเดียวกันทางหน่วยได้นำเอามาตรการป้องกันการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า พร้อมชี้แจงความรู้แก่ประชาชนในพื้นที่กับมาตรการในการป้องกันตนเอง มอบอุปกรณ์หน้ากากอนามัยเจลล้างมือเพื่อให้ประชาชนป้องกันตนเองและครอบครัว